Fyrtårnet.
คลิปนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งป้อมปราการของนอร์เวย์ว่าล่ะ <laughs> จะว่าของนอร์เวย์ ของเดนมาร์กนะคะ อยู่แถวท่าเรือคือกันนี่แหละค่ะ อยู่ชายฝั่งทะเล
Om 200 meter, sving til høyre inn på Kystveien.
เดนมาร์ก โอ้ เห็นอันยาวๆนั่นบ่ เบิ่งคลื่นทะเลเถอะพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคัก มีแต่ทราย
Nå sving til
Det var fine hus.
หืม
Det var noen fine hus med flott utsikt.
เนี่ย ไผมีบ้านอยู่แถวนี้นี่ ดีมากเลยบรรยากาศ มองวิว มองบรรยากาศพี่น้องค่ะ
Om 200 meter, forlat rundkjøringen ved andre avkjørsel.
สวยเนาะ สวยมาก เลี้ยวเข้ามาฮอดแล้วจ้า บ้านแถวนี้คือสิหลังราคาแพงน่าดูเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปได้บ่ โอ้ย มารอบนี้ขึ้นไปได้ด้วย รอบที่แล้วขึ้นบ่ได้ เขาปิด เอ้ย This time we can go up พี่น้อง
You think so?
Her menneske opp.
Nå sving til høyre for å fortsette på 4.
จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนางจะพาพี่ๆน้องๆขึ้นไปข้างบนนู่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะต้องจ่ายเงินบ่ แค่คิดว่าคงจะบ่ได้จ่ายเงินดอกนะ ขึ้นไปข้างบน ไปเบิ่งวิวข้างบนกันพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะไปเบิ่งวิวข้างนอก เอ้ย ข้างบนก็เบิ่งวิวข้างล่างก่อน <laughs> สามีกำลังเอาเสื้อโคลดค่ะพี่น้อง ระหว่างรอขึ้นเรือเนาะค่ะ 3 ชั่วโมง เรือมาทุ่มหนึ่ง รอขึ้นเรือ ตอนนี้ 4 โมง ใกล้ ประมาณ 10 นาที 4 โมงค่ะ นี่ เห็นบ่ งามงาม ไป หาย่างกันไปลมดีคักพี่น้องเอ้ย ปืนใหญ่ ที่นี่เป็นป้อมปราการคันว่าเดา บ่แม่นเดาดอกคันว่าจำบ่ผิดสามีเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่าเป็นป้อมปราการของคนเดนมาร์กที่เอาไว้สอดส่องว่าผู้ใดมีศัตรูเข้ามา เยี่ยมเยียนบ่นะคะ <laughs> แต่สวยสวย แล้วโอ้โหจักชั้นวะเนี่ย พี่น้องข่อยสิบ่ขาลากบ่ บ่มีลิฟต์บ่ฮะ ไอ้ที่โทษไอ้ที่ ภาพโอ้ย ภาพเดี๋ยวภาพสั้นๆแห้งๆนี่ลมพัดเด้อ ลมพัดเพราะว่าถือโทรศัพท์ข้างเดียวมือข้างเดียวอีกมือหนึ่งถือไม้กุมไม้ไว้อยู่ โอ้ยลมแหมเดี๋ยวอีนางจะขึ้นไปข้างบนสามีบ่ขึ้นไปนำดอกมันสูง เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆขึ้นไปข้างบนไปถ่ายรูปข้างบนกัน ไปขึ้นมาเลย ปาดบันได เสียงหยังวะ มันก็สูงอยู่เด้ มันสูงอยู่เด้ บ่แม่นบ่สูงเด้ ขึ้นมาแป๊บหนึ่งเมื่อยแล้ว ขึ้นมายังบ่พอด ครึ่งทางเลยพี่น้อง พักก่อน พักก่อน ขึ้นมาแล้ว มาแล้วก็ต้องขึ้นไปให้ถึง เดี๋ยวจะว่า มาบ่ถึงเดนมาร์ก นางจะ ขึ้นไปเป็น เจ้าหญิงบนหอคอยนะคะ พี่น้อง ข่อยเมื่อย พักเมื่อยก่อน ไปต่อ เห็นบ่ สงสัยขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้ว เห็นบรรยากาศข้างนอกปะ มีการหยุดให้พักเบรกนำนะ โอ้ยทางก็แคบพี่น้อง ไป ขึ้นไปอีก คิดว่าคงขึ้นมาถึงแล้วล่ะพี่น้อง นี่ อันนี้อยู่ตรงกลาง เบื้องข้างบน ตรงนี้จะเป็นประตูให้ออกไป ก่อนจะออกไป นางต้อง จับโทรศัพท์ให้ดีก่อน เพราะว่าลมมันแห้ง เดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือพี่น้องค่ะ พร้อมยัง เปิดประตูแล้วเด้อ ไป โอ้ย ป๊าด ลมแฮงคักพี่น้องค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวอีนางจะบ่ได้ อีนางจะหยุดพากย์ก่อนสักพักหนึ่งเด้อ สิจับโทรศัพท์ดีๆ แล้วก็สิถ่ายรูป สิถ่ายวิดีโอเบิ่งให้รอบป้อมปราการเลยพี่น้อง โอ้โห ลมแรงมากพี่น้องเอ้ย เกือบปลิว โอ้ย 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 ค่อยๆ ไป โอ้โห พี่น้อง ลมแรงคัก แฮงคักอีหลี ลมพัดปลิวนี่ ฮู้เลยว่าเป็นจั่งใด ลมแฮง แรงมาก ลมแรงมาก ขนาดว่าอีนางน้ำหนักตั้ง 79 เด้ 70 80 เด้ โอ้ย ตาย แต่คุ้ม คุ้ม คุ้มมากค่ะ อีนางจะเก็บรูปไปหลายๆ พี่น้องค่ะ ขึ้นมาแล้ว นานๆ ทีขึ้นมาทีหนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้โห ลมแรง เอาลงกันเถอะพี่น้อง โอ้ยบันไดก็แคบ พอแล้วลมแฮงคัก ลงข้างล่างล่ะค่ะ ตะกี้ตะโกนไปให้สามีถ่ายรูปให้ว่าซั่นให้ซูมเอา โอ้ยลมแฮงคักพี่น้อง ลงแล้วลงแล้ว ลงมาข้างล่างแล้วค่ะพามาเบิ่งฝั่งข้างหลังสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะกลับแล้ว เด้อเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าสูงขนาดไหนขึ้นไปเมื่อกี้ย่างลงมาเนี่ยโอ้โหขาสั่นดืดๆเลย เนี่ยที่ขึ้นไปถ่ายตะกี้นี่ค่ะข้างบนพุ่นน่ะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง มันแบบเลย มาเที่ยวรอบนี้คุ้มอีหลี บรรยากาศ สิพาย่างไปเบิ่งตรงชายหาด โอ้ย แต่สนุกดีอยู่ตะกี้นี่หวาดเสียวดีพี่น้องค่ะ สนุกดี หน้าร้อนคือสิคนหลายค่ะหน้าร้อน พื้นที่แถวนี้ โล่งเบิดเลยเดะเขาเฮ็ดเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน้าร้อน พี่น้องปากข้อยเริ่มแข็งแล้วเริ่มเว้าบ่เป็นคำเว้าแล้วเด้อ มาตรงนี้ โอ้ย พัดข้อยปลิวลมก็ได้ โอ้ยเลิศซะแม่นแตนเลยพี่น้อง ประเทศเดนมาร์กค่ะ ไปพอละกลับแล้วค่ะ ย่างไปหาสามีก่อน โอ้ย หนาวหนาว พามาเที่ยว รอบนี้เที่ยวคุ้มอีหลีพี่น้องคะได้ไปหลายเมืองอยู่เมืองต่างๆไปหลายเมืองอยู่ เดนมาร์กเป็นประเทศที่สวยสะอาดพื้นที่ราบ ลมพัดค่อยไปตามลมได้เนี่ย เดี๋ยว <laughs> โอ้ย อย่าล้อเล่นกับลมเมืองนอกนะคะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ไปรอขึ้นเรือกันเถอะค่ะ จะเข้าในรถแล้วหนาว อยู่นี่บ่มีห้องน้ำบ่วะอยากเข้าห้องน้ำแต่เนี่ย
Og finner
อันนี้พามาเบิ่ง เขาเอิ้นอิหยังเกาะบ่รู้คือกัน ของสมัยก่อนนะคะ ไว้หลบระเบิดบ่โอ้ยย่างลงบันไดอีกแล้ว <laughs> มืดแท้เนาะ อยู่จุดเดียวกันกับป้อมปราการค่ะ อ๋อ นี่
There, you sleep.
อ๋อ ที่พักไอ้หลบระเบิดพี่น้องของสมัยก่อนเนี่ย ที่พักเห็นบ่มีเตียงมีหยังอยู่ใต้ดินค่ะเนี่ย อันนี้อยู่ใต้ดิน มีที่นอน ของคนสมัยก่อนของคนเดนมาร์กสมัยก่อนพี่น้อง เขาเอาไว้หลบระเบิดกัน นี่ มีรูปถ่ายให้เบิ่งพร้อม
Kula.
เนี่ย ฮะ ทหารเดนมาร์ก เห็นปะ นี่ปืนใหญ่ นี่ ดูเขาอนุรักษ์เอาไว้พี่น้องค่ะ โอ้เลิศเลิศเลิศมันตันเลย มารอบที่แล้วเขาปิด เทิงป้อมปราการก็ปิดบ่สามารถขึ้นได้แต่มารอบนี้โชคดีมากเลยได้ขึ้น ได้เข้ามา อันนี้นอร์เวย์นี่นอร์เวย์ อันนี้สวีเดน นี่เดนมาร์กอยู่พี่เดนมาร์กน้อยๆนี่ นี่เดนมาร์ก ถัดเข้ามาจะเป็น อิหยังวะประเทศอิหยังวะลืมแล้ว มีอีกบ่วะมีห้องอีกบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อันนี้หลุมที่หนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ข้างนอกก็จะมืดแล้วข้างนอกนะ นี่หลุมที่หนึ่งหลุมที่สองนี่พี่น้อง อันนี้หลุมช่องที่สอง ฟ้าทางแคบคักพี่น้องค่ะ ต้องเข้าทีละคน อ๋อ อันนี้เป็น
Ja, we have kanon.
เนี่ย
Zo.
อันนี้เป็นที่ยิงปืน หลบกระสุนหลบอย่างแล้วก็ยิงปืนพี่น้อง <sighs> นี่ อยู่ใต้ดิน พูนป้อมปราการอยู่ข้างบนพู้น ประวัติศาสตร์ พามาเที่ยวพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ท้องฟ้าสลัวแล้ว เจ็บเหี่ยวได้เนี่ย คนเขามาถ่ายหนังอยู่นี่กันก็หลายเด้อพี่น้องค่ะ จ้ะน่ะเห็นปะ นะหลุมหลบระเบิด หลุมลี้ภัย อันนี้อีหยังเนาะนี่ จักอิหยังบ่รู้ดอก ไปเข้ารถกันเถอะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พามาเที่ยว แถวป้อมปราการเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเดนมาร์กก็สวยสวยถูกใจบ่ผิดหวัง มารอบนี้บ่ผิดหวัง มารอบที่แล้วบ่ได้เข้าพี่น้องเขาปิด มารอบที่แล้วมันเป็นหน้าหนาวหน้าหนาวหรือเปล่าวะ หน้าหนาวแหละมาที่แล้ว รอบที่แล้ว มารอบนี้โชคดีโชคดีที่ว่าได้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ได้เข้าไปเบิ่งในหลุมหลบระเบิดในอุโมงค์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะรอเวลาขึ้น เรือ รอเวลาเรือมารับตอน ทุ่มหนึ่งแล้วก็จะ กลับขึ้นไปในเรือเพื่อกลับประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วเสร็จอิหยังเรียบร้อยแล้วทุ่มครึ่งก็จะออกลงมากิน อาหารเย็นอยู่ร้านอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์อีกคือเก่าคือเก่าเมื่อวานนี่แหละค่ะพี่น้องหนูบ่ได้อยากกินหรอกค่ะ เมื่อวานนี่กินแล้วบ่แซ่บเลยผิดหวังมาก <laughs> อาหารบ่แซ่บเลยอ้วกแตกอ้วกแตนอ้วกออกเบิด หนีบ่พ้นมาม่าคือเก่าพี่น้องหนีบ่พ้นมาต้มมาม่ากินในห้องคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ต้องไปกินอีกเพราะว่า จ่ายเงินไปแล้วเนาะค่ะจ่ายเงินแล้วก็ต้องไปกินนะคะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ